สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปเปิดธนาคารกัน ซึ่งเราถึงแล้วมาดูนะ มันคือธนาคารอะไร นี่นะคะเราก็มาถึงธนาคารแล้ว ซึ่งเราเลือกเป็นธนาคาร Commonwealth นะคะอ่ะไปกัน เราจะไปเปิดบัญชีกันนะคะ I want to open new account.
Okay, sure. You got passport
Yes.
and visa?
Yes.
Yes. Okay.
But the visa open in the phone.
Oh, that's fine. It's a P D F.
Yes.
Yeah. Okay. What's your name?
Uh, P A W W E N A.
Okay. Yeah. Just take a seat. Just uh, two people.
Two people.
Yeah.
Uh, what time about?
Maybe ten, ten, fifteen minutes.
Okay, thank you. ทุกคนเมื่อกี้เราก็ไปแจ้งเขาว่าเราอาจจะมาเปิดบัญชี เขาเลยบอกว่าให้รออีกประมาณ สิบ นาทีนะ เปิดไม่ยากเลยก็แค่มีวีซ่าแล้วก็พาสปอร์ต ซึ่งเราบอกว่าเรามีพาสปอร์ตแต่ว่าวีซ่าเนี่ยอยู่ในมือถือ แต่ว่าเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็จะส่งไฟล์ให้เขาในเมลนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรารอแล้วนะคะ พอถึงคิวเราเนี่ยเขาก็จะเรียกเราไปในห้องส่วนตัว ซึ่งมีพนักงานหนึ่งคน แล้วก็เราหนึ่งคนก็รวมเป็นสองคนนะคะ จากจากนั้นนะคะเขาก็ให้เราส่งเอกสารให้เขาทางอีเมล แล้วเขาก็ทำการจัดการทุกอย่างเรียบร้อย ไม่นานค่ะทุกคนทุกอย่างเนี่ยไม่เกิน ห้า นาที เขาก็ให้เราเซ็นลายเซ็น signature ของเราทั้งหมด สอง รอบนะ ทุกอย่างก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้โบรชัวร์เราเป็นแบบนี้มานะคะ ก็คือว่าวิธีการโหลดแอปนะคะ แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันมานะคะ แล้วก็เขียนว่า Commonwealth นะคะ ก็คือมันจะเป็นสัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้นะคะ เราเนี่ยจะไม่ได้บัตรวันนั้นเลย เราต้องรอเขาส่งไปรษณีย์มาที่บ้านเนี่ยประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ แล้วก็หน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เขาก็จะมีวิธีการโหลดวิธีการเปิดการ์ดยังไงนะคะ หน้าตาการ์ดก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูเลยว่ามันเป็นยังไง ค่ะ หลังจากนั้น ห้า วันเนี่ย เราก็จะได้รับจดหมายแบบนี้นะคะ เพียง ห้า วันเองค่ะ ก็เราก็จะมาดูว่าข้างในเนี่ยเป็นอะไรบ้าง ก็คือก็จะมีแผ่นแผ่นหนึ่งมาให้นะคะ นี่นะคะจะเป็นหน้าตาลักษณะแบบว่าเนี่ยเราได้อ่า New Debit Mastercard ก็คือได้บัตรเดบิตอันใหม่แล้วนะคะ ก็คือเราสามารถอ่า activity it then start shopping ก็คือสามารถช้อปปิ้งได้เลยทันทีนะ เมื่อเราแบบเหมือนเติมเงินใส่แล้วเรียบร้อยนะคะ หน้าตาบัตรก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะติดติดมาให้ที่มุมตัวนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือขอปิดตัวเลขนิดนึงนะ บัตรสวยมาก ตรงนี้สามารถแกะออกได้นะคะ ขออนุญาตแกะ มันเป็นแค่เขียนว่าให้ทำการเหมือนเชื่อมต่อแล้วก็ตั้งตั้งค่าพินนะคะ โอเค นี่เลยหน้าตาบัตรข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ คือบัตรเนี่ยดูดีมาก ก็คืออ่าคนในออสเตรเลียเนี่ยเขาก็นิยมใช้บัตรในการซื้อของซื้อจ่ายของ คนที่นี่จะไม่ค่อยพกเงินสดเท่าไหร่ ยกเว้นจำเป็นคือร้านที่มัน only cash ก็คือว่ารับแค่เฉพาะเงินสดกรณีนั้น แล้วก็ต้องพกเงินสดติดตัวด้วยนะคะ คือทุกอย่างมันเร็วมากนะ เรามาสรุปให้ฟังเลยก็คือเราเนี่ยไปธนาคารเลย เตรียมอะไรบ้าง เตรียมอ่าพาสปอร์ตแล้วก็วีซ่าแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็รอคิวเขาก็จะเรียกไปที่ห้องส่วนตัว จากนั้นเขาก็จะให้อ่ากรอกรหัสแล้วก็เซ็นลายเซ็นแค่นั้นเอง เสร็จปุ๊บจบแค่นั้นเขาก็แนะนำให้เราโหลดแอปนี้มารอนะคะ แล้วก็เราก็รอที่บ้านเลย ห้าถึงเจ็ด วันก็คือจะมีไปรษณีย์มาส่ง พอเราได้บัตรนี้แล้วนะคะ ทุกอย่างเนี่ยก็คือเตรียมแค่อ่าพาสปอร์ตแล้วก็วีซ่านะคะ แค่นี้เองค่ะทุกคนทุกอย่างก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะไปใช้บัตรนี้กันเลย บ๊ายบาย